I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คลิปนี้จะพาพี่น้องมากินน้ำส้ม พี่น้องเพิ่นเอาน้ำส้มมาให้โปรโมท
อู้เอ้ยเลย
ตัวแทนจำหน่ายซอสแสบดากอย่างเป็นทางการ
น้ำส้มยังอัน
น้ำส้มที่ขายอยู่ไฟแดงไหม
มันเห่า
ที่ขายอยู่ไฟแดงไหม
แม่นแม่น
โอ้
หาแนวใหม่เฮ็ดอาชีพเสริม
ได้บ่
เฮ็ดงานอาทิตย์ละสองเที่ยพอ
เพิ่น
สิให้ไปย่างขายอยู่
เนี่ย
ปาดแข็งปุก
อันนั้นติ
แข็งโป๊กเลยว่ะใครเธอมากิน
เออเป็นหอดบุญล่ะ
แบบใดสิให้ไปย่างขายติหรือจั่งใด
เธอเอา เราเสียเขาเป็นยางขายอยู่ไฟแดง
โอ้ย
แล้วเห็นหน้าตาเขาคือ <laughs> น้ำแข็ง 3 ขวดร้อยนี่ไหมเอ้ยน้ำส้ม3
โอ้เป็น
ขวดร้อย
เออ
มาเอาน้ำส้มเพิ่นเอาน้ำส้มมาแจกทำไม เพิ่นเอาน้ำส้มมาแจกมาเอาน้ำส้ม มาไปซีมึง
เดี๋ยวจะคอยบอกกันเรื่อง พอแล้วอยู่ สาขาสุรินทร์ประสบผลสำเร็จอยู่ในเสีย
สาขาสุรินทร์เต
ครับกับบุรีรัมย์
เพิ่นเฮ็ดจังไดเขาเอามาลงไว้แล้วเพิ่นเอาไปขายบ่เอาไปให้ทางผลน้ำแน่เด้อ เอาไปทางผลเอาไปยายผล เปิดให้เขาจะขวดให้เขาอยากซิมก็เย็นดีแท้
โอ้ย
คันบ่ขี้เดียดมือเราเขาพออยากยำน้ำแข็งกลุ่มๆหมดเลยเด้อ แล้วไปกำหำเหี่ยวมาแต่ไสแน่บ่ล่ะ มาเอาน้ำส้มแล้วมาเอาน้ำส้ม
เอาอ้ายคืออันนั้นเอาไปในนี่เด้งเดี๋ยว
แม่น
มันเย็นเด้
เอาไปให้ลูกค้าเบิ่งแหม
มันเย็นมันเย็น
เอาเวลาเขาส่งเขาก็ต้องช็อกไปจังซี่เด้
แม่นแม่นเขากะเลี่ยงความเย็นซื่อ
สิให้ไปขายจั่งใด
เดี๋ยวคอยคุยกันเรื่องกัน เดี๋ยวสินี่เนาะ
โอ้
เอามาให้กินเบิดติ
เออเอามาให้ซิมแล้วแจกกัน
มันสิกินเบิดติ
โอ้มันทำกินน้ำส้มมันทำกินน้ำส้มหน่วยเหมือนต้นนี่ไหม
น้ำส้มคั้น
โอ้เย็นเย็นเย็นไม่ไหว เอาไปกินกับมันโจกเอาหลวดเด้อ
มาจกเอามาจกเอา โอ้แน่นอนอยู่
เห็นปะเป็นตาขายได้ปะ
ขายได้ที่คอยไปขายน้ำจังไหนก็ว่า
เออมีเรื่องจังว่ากัน
เอาซูเนลดิครับนี่ <laughs> ที่ขายหอนน้ำส้มนี่ครับนี่
เดี๋ยวป้าขายดอก พอได้อยู่
ชื่นใจเฉพาะมาซื้อมังน้ำส้ม มาซื้อมังน้ำส้มเพิ่นเอามาแจก เพิ่นมาหาเสียงเนี่ย เอาไปเสิร์ฟแล้ว ไปเสิร์ฟเพิ่นทั้ง
ย่าง
จะได้เปิดธุรกิจใหม่ให้เจ๊แอมครับขายน้ำส้ม
มันสิบ่ได้ย่างไฟแดงให้ติบัดนี้
ไฟแดงตัวเนาะเขาก็สิไปจอดฐานนะเรียนมือถือถ่าเทิมผู้ยัง
อย่างนี้
แยกนี่แหละนี่เอาไม่เอาการเผาไปขวางเลย ขันบ่ได้ขายปุ๊บปล่อยไป
พูดได้ว่าซื้อเอาตะปูตอกไปเลย
เออครับผู้ใดบ่ซื้อบ่ให้ไป คันผู้ใดซื้อจังหวะสิลากกันการบักพร้าวออกจากทาง ไปแจกนั่นล่ะ จะขวดเลยนี่เอา
มันหลายว่ะค่ะ
ของเราจนหมดติคือเอาหลายติเฮาได้กินหมดละลังนี่เรามาฝาก
แล้วบอกว่าให้เบิดเนาะโอ้ยอายกินว่าเบิดดอก
ไป เอาเฮาไปส่งลูกค้าก็ต้องเอาไปจังซี่บ่นี่
ต้องเว้ารายละเอียดก่อนนายหอบ่ทันได้รู้เรื่องอยู่
อ๋อ เออให้เราบอกรายละเอียด เออ คือไปเอาไปให้เพิ่นพุ่นไหม ทางพุ่นไหม ให้หมู่เพิ่นซิมเบิ่งถ้าที่เฮาได้ขายหมู่เพิ่นก่อน3 ขวด100นะครับให้เพิ่นจักขวดแล้วนะเบิ่งน้ำแน่น <laughs> เขย่าก่อนเขย่าก่อน
อยากได้เมียบ่ซื้อให้
นะอยากได้แต่เมียรถเจ้าต้องงามเดี๋ยวผมไปพาไปดูคนขายน้ำส้มรถเรางามบักคัก เออรถเรางามบักคัก รถเจ้าก็6 ล้อนี่แหละเจ้าสิเปียวยังอีก อยากได้6 ล้อพอนะ รถตัวเองก็6 ล้อด้วยนั่น พูดไหม 4HK ไหม อ๋ออูใดวะคือเห็นงามมากเดี๋ยวดูก่อนเด้อ อูอะไรเนาะนี่ บ้านโป่งแหละ อูธนาสินโอ้อูนี่ตัวนี่ที่เขาทำกันชน เขาทำกันชนยื่น อูธนาสิน เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไปกัน 082 254 6271 086 165 7050 อูธนาสินเดี๋ยวท้ายรูปไปก่อน อูนี่แหละลูกค้าบอกให้ผมเอากันชนไปทำ โอ้อูธนาสินนี่รถงามตัว อูธนาสินบ้านโป่งครับ ทำสวยนะกระบะนะ โอ้บ่แพ้อูช่างหยุดเลยมา ไม่เคยขัดฉัดให้ตลอด อันนี้อุตส่าห์ลุยฝนมานะนี่เลดมันก็จะไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ ลุยฝนมา CHK สีเขียวเฮ้ยได้งามเดี๋ยวเขียวตัดเลด เขียวเลด ทีมงานวิโรจน์ซาว โอ้เขาท่าครับรถคนส่งน้ำส้ม FRR 210รถบ้านเราตัวนี้ รถห้างบ้านเราครับ เอาไปต่อเดี๋ยวไปถามแกก่อนว่า วรการอำไพพิษ ประกอบการขนส่ง แกต่อหมดไปเท่าไหร่เนาะคันนี้ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณเกือบ เฉียด2 ล้านแล้วมั้งเนี่ย รถราคาล้าน หัวก็4 ล้านกว่ากระบะ น่าประมาณ3 ถึง 4 แสน
มันตัวไหนนี่260
ใช่ครับ
ยางตัวไหนยี่โน่260
เคียง JO8C เทอร์โบ
260
แมนปั๊มเต้า
เทอร์โบตัวเดียว
อะ
มันจะมีเทอร์โบ
บอเครื่อง260ของไอ้แล้วเนี่ยมันเป็น177กิโลวัตต์มันเป็นรวมทั้งนี้แหมประซื้อดอกมันเลยเป็น260
โอ้มันตั้งเอา
ตั้งเอา ธรรมดามันเป็น225 235นี่แหละ
225
ครับผมแต่ปกติเนี่ยเครื่อง JO7E มันอยู่210มัน154กิโลวัตต์ของเรานี่ที่กำลังมานี่
อ๋อมันไปเพิ่มตัวส่วนประกอบมัน
174 แมน
แม่น
มันเป็นตัวไม้ตัวกระจกอยู่ข้างประตู เดี๋ยวยังถ้าเบิ้งไกลบ้างแล้วล่ะ นี่ครับล็อกกี้ มาดูล็อกกี้ครับ
เดี๋ยวมี FC เวลาอยากฟัง
เห็นไหมร่มไม้ผมมีประโยชน์ตรงนี้แหละเห็นว่าปลูกต้นไม้ไปกับเด็กซ่องหมเห็นว่า <laughs> มือผมนี่ปลูกได้แต่ต้นไม้ไงวะปลูกต้นบักพริกมาในกระถางบ่เกิดจักต้นไหม ไปซื้อเบี้ยบักพริกเฮียเปียวมาบ่เกิด
ขวดนึงผมปลูกว่าเกิด
โอ้ย
เปียวใช้เปียว200
ผม
โล
เฮียเปียว200 โลบ่เกิดแล้วเฮียเปียวว่ามึงบักพริกเจ้าหวนลงหวนลงตายบ่หรอ
นี่แม่บอกพักขานี่คือจังได๋คือปลูกเกิดว่า
อันนี้
ดาราของซุปเปอร์เน่าตัวซุปเปอร์เน่าต้องผู้ใส่ต้องเฮียเปียว
พักขาซื้อเป็นถุงมาที่พอเนี่ย
มันก็แม่นแล้ว
<laughs> เอาดินเนี้ยบไปนี่แหละ
นี่เป็นหน้าบ้านนี่
เนี้ยบไปเลี้ยงไปน้ำใจต้นอันนี้แหละ
อันนักเรียนไม่ยังข้างหัว
คันพี่น้องผู้ใดมา
อยู่บ้านนี่กี่ยืมรถ
ก็จะให้ กินตำหุงกับผักขา
200
นี่ครับต้นมะยม
รถโม่ตักใส่นี่เขา
มาดูสองเจ้านะครับที่ แกมาดูฮีโน่
แล่นร้อยเดียว
แต่อีก
แม่น
น้องคนนี้มาจากร้อยเอ็ดมาดูล็อกกี้คันนี้ครับ
บ่เกิน2 โลเด้
จะให้รอดูโรโบคอปอีกคันหนึ่งก็เลยรออยู่ตอนนี้โรโบคอปกำลังเดินทางมาไปตัดไม้ไผ่อยู่ในป่าพุ่น <laughs>
คนขับรถคนละ อะไรลูกค้ายังขี่คนอยากไปเข้ากัน
มีรถลูกค้าสองคัน
บางเทื่อก็อาจค่าน้ำมันมันจะเหลือเมื่อ
คันนี้มาจากอุดร คันนั้นมาจากร้อยเอ็ดครับ
แม่ ประมาณนั้น
เดี๋ยวรอดูโรโบคอปแล้วกัน
เอาเส้น
มาแล้วรถรอสมการรอคอยหรือเปล่า อ่ะ จอดนั่นละ ยกดำเลย เย้าขี่ดินมานำเด้อ มาดูล็อกกี้ครับแต่อาจจะได้เดก้าอาจจะได้โรโบคอปกลับบ้าน โรบอคอปคันนี้ผมพาไปเลือกซื้อมาเองครับตั้งแต่แรกๆนั่นแหละ ท่านไปใส่มาคือโดนแท้ โอ้ไปเอาไม้ไผ่ติ
ไม่ป๋าเปลี่ยนถังน้ำมันกับผมเด้อ
ถังน้ำมันเป็นอย่างมันงามบ่
เราทำบุญ
ไปเอาไม้ไผ่ไปเฮ็ดอหย่าง
ซื้อแล้วจะขอบุกจะ
โอ้ไผ่ไปเฮ็ดหวดไปติ
เป็นตะเกียบทางเนี่ย
โอ้อยากได้ถังใหญ่บ่
ของมันกันยังอยู่แต่มันเตี้ย
โอ้มันเตี้ย จอยับขึ้นเอาแล้ว
สุดแล้วกันเนี่ย
สำนักเดียวกันหมดครับรถจอดอยู่นี่ บ่แพ้ล็อกกี้ดอกข้างล่างเอาดีๆ จระบี <laughs> จระบีอีกแล้ว ยกหัวยกหัวยกหัวมันก็ดูคนขับ ยกหัวดูเครื่องบู๊ยางไหม ยางก็ใส่ได้คุ้มกันเถอะวะ ไม่ ใบแห้งบ่ได้นี่ระเบิดดินี่ เอามาบางอย่างก็อย่างที่สุดยอดแล้วจะยางนะ ไม่นี่ที่โตแลนน้ำสมูสมือนะ นี่แต่ไม่ ป๊อดบริษัทยางต้องเขาแล้วล่ะนี่ ยางรุ่นไหนวะคือใส่ได้คุ้มใส่มิด เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยละนี่ ยางใส่ได้คักปานนี่มึงเนี่ยผ้าใบเส้นสุดท้ายเลยนี่มันที่ระเบิดเลยนี่
เอาแหนบสามตัวมันก็เลย
ฮะ
แหนบสามตัวเนาะ
มันเป็นแหนบหนา
เออ
รถเก๋งไง
เป็นแหนบหนาสามตัว
สาว อันนี้น้อย
พวกนี้บ่มีแหนบกันหักแล้วหายาก เตรียมซื้อตับไม้เลยกันซื้อแหนบหัก
มันไปยกได้ทางหน้ามันเลย
แม่นยกห้องเห็นซื้อ
มา
สเต็ปหน้าร้อยเนาะ
มันต้องเอาตัวนี้มารับมันลงมันไง
เดิมรถคันนี้ตั้งแต่พาไปซื้อใหม่ๆนี่งามเฮียงว่าคันนี้งามจนปฏิเสธบ่ได้หยังวะ ขนาดว่าเราบ่ทันพร้อมเอารถเด้เราก็ยังเอา
อันเท่าไหร่เพิ่นขายแบบ
ฮะ
เนี่ย
90กว่าพุ่นแล้วเนาะ90 93บ่
มันสิเข้า2 ปีแม่นบ่
บ่ทันถึง2 ปีหรอก
ปีกว่า
ถ้าได้ก็รถคันนี้ตัวจำได้ว่าตัวขับ เดี๋ยวตัวจำได้บ่ว่าจักปีปีกว่า
ปีกว่านี่แหละครับปีประมาณ2-3 เดือนนี่แหละครับ
ปีกับ 2-3 เดือน ตัวค่อยได้แล่นบ่
ไม่ค่อยได้เรียนมาเลยครับ
บางหันไปแล่นอยู่ละเอียดสีสมเด็จ
เพิ่งรถบ่ค่อยรักษามาได้
มันบ่แม่นบ่ค่อยรักษามันบ่มีน้ำล้าง
มีน้ำล่าง
ต้องทำทาบอกให้ดูดีนะมันบ่มีน้ำลัง <laughs> เครื่องยังใหม่อยู่ดีเนาะ เครื่องยังโอเคอยู่ใช้ได้อยู่เสียงเครื่องก็ดีอยู่เอาไปลองขับเบิ่งดิโต๊ะไปจวดเบิ่งอีกไป
โอ้ยางใบบ่ได้เริ่มจิระเบิด
ยางนี่เขาก็เกิดมาก็เคยเห็นนะใส่ได้คุ้มป่ะนี่ยี่ห้อนี่มันแน่นอนอีหลีป่ะ
ต้องลองเบิ่งแล้วนี่เบิ่งสภาพมัน
โอ้ย
เออเอาไปลองรถเดี๋ยวไม่เจ็บใจเอาหัวลงเอาหัวลงดูคนครับ เอาหัวลงให้เพิ่นนะเพิ่นเอาไปจวดเบิ่ง เออ ต้องจวดตัว เออไปจวดเบิ่งเอาดำลงนี่ล่ะ ก็ไปนั่งน้ำกันสิไปไหม
มักกระดำมันเนี่ยนะเว้ย
ดำมันเหือกไงทนเป็นตะหนาเป็นตะ เขาบ่ปูสีเลยที่เขานำเลยเขาบ่เอาสีปูใส่เลย โอ้เสียงเครื่องมันยังเงียบๆคือเก่าอยู่ เสียงเครื่องยังนิ่งดีคือเก่าอยู่รถคันนี้
รู้ว่าดังของแท้ล่ะกัน
เออแม่น เสียงเครื่องยังนิ่มดีคือเก่าอ่ะคันนี้ กลายเป็นรถยางหน่อยไปแล้วเนาะกระบะมันใหญ่เนาะ เสาละเนียงสามไม้เนาะคันนี้สั่งสองไม้ที่แต่ได้สามมา เพิ่นแถมมานะ ครับเอาอันนี้ออกกันหน่อยคือเก่าทำไมเอาเล็กอันนี้ออก เดี๋ยวไปลองก่อนครับ เสียดายปะ มันบ่ค่อยมีงานเนาะล่ะเนาะ บ่ค่อยมีงาน สารคามบ้านเฮานี่แข่งขันกันหลายบ่ค่อยมีงานขายรถออกมันนึงมันผืดเลย แข่งขันกัน